หนี้นอกระบบปัญหาเรื้อรังในสังคมไทย มามาเดี๋ยวเพื่อนเล่าการเงินจะเล่าให้ฟัง จากคนไทย 5 คน 1 คนในนั้นจะเป็นหนี้นอกระบบ ซึ่งหนี้ประเภทนี้มันน่ากลัวกว่าที่คิด เห็นดอกเบี้ย 20% ต่อเดือน ดูเหมือนน้อย แต่นั่นมันสูงถึง 240% ต่อปีเลยนะ ดอกโหดขนาดนี้อย่าหวังจะได้ปลดหนี้ และทุกคนก็คงรู้กันดีอยู่แล้วว่าการทวงหนี้สุดโหดของพวกแก๊งหมวกกันน็อกมันเป็นยังไง จริง ๆ แล้วปัญหาเรื้อรังพวกนี้จะไม่เกิดขึ้นเลย ถ้าเรารู้จักแหล่งเงินทุนที่ถูกกฎหมาย ดังนั้นเพื่อนเล่าการเงินขอเสนอ Money Hub สินเชื่อออนไลน์ถูกกฎหมาย ที่มีธนาคารแห่งประเทศไทยรับรอง ดอกเบี้ยแค่ 2%ต่อเดือน ผ่อนได้นานถึง 24 เดือน และให้วงเงินสูงสุด 100,000 บาท เพียงแค่เพื่อนๆ มีสัญชาติไทย มีอายุระหว่าง 20-58 ปี และมีรายได้ขั้นต่ำ 18,000 บาท ก็กู้ได้เลย ไม่ต้องมีหลักทรัพย์หรือใครมาค้ำประกันให้ยุ่งยาก วิธีกู้ก็ง่ายๆ เพียง 3 ขั้นตอน 1. โหลดแอป Money Hub 2. ยื่นเอกสาร และ 3 รอผลอนุมัติ แค่นี้ก็พร้อมรับเงินแล้ว แต่อย่าลืมกู้เท่าที่จำเป็น และชำระคืนไหวกันนะครับ ต้องการเงินก้อนใหญ่ใช้ Money Hub Money Hub ตัวจริงต้องโลโก้นี้เท่านั้น